กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง ประธานบริษัทนี้ ฉันเคยวันไนท์ตอนที่สิบหก พ่อกับแม่มา เสียงฝนภายนอกยังตกพรำไม่หยุด แม้ว่าเวลาผ่านไปแล้วสามวัน ซินเดียตะแคงนอนขวางกลางเตียง หันหน้าออกไปทางระเบียง รอบเอวคือท่อนแขนสีเข้มพาดรัดไว้ ซุกหน้าเข้าหลังท้ายทอย ปล่อยให้ลมหายใจอุ่น รินรดเธอเป็นจังหวะสม่ำเสมอ และทั้งเธอ เขา ไร้เสื้อผ้าติดกาย ซินเดียขยับตัวเมื่อได้ยินเสียงสั่นของโทรศัพท์ ดังมาจากพื้นห้องข้างเตียง เลื่อนตัวออกไปรับ แต่ลำแขนกระชับดึงกลับ อืม ไม่ต้องรับ จะบ้าหรออีธาน ไว้อีกสองสามวันค่อยรับ ซินเดียไม่สนใจเสียงสั่ง อย่างขยับร่างจนพ้นลำแขน พาร่างอ่อนเปลี้ยหมดแรง ก้มลงมองหมายเลขโทรเข้า แล้วถึงกับทะลึ่งตัวลุกพรวดนั่งหลังตรง แย่แล้ว พ่อโทรมา ทำไมต้องแย่ด้วย โทรมาก็รับ ซินเดียตวัดหางตามองร่างแกร่ง ที่บัดนี้นอนหงายแล้ว โชว์รูปร่างของตัวเองบนร่างเปลือยทั้งตัว หน้าไม่อาย ส่วนเธอดึงชายผ้าห่มลากติดมือไปด้วย ขณะเดินไปรับสายที่ระเบียงด้านนอก สวัสดีค่ะพ่อ หนูอยู่ไหนกันลูก หนูมาภูเก็ตไงคะพ่อ ลืมแล้วหรอคะ แต่นี่มันหลายวันแล้ว พ่อเห็นหนูหายไปเลยโทรตาม หนูก็ ก็สบายดีค่ะ นอนเล่นอยู่ห้อง ไม่ได้ออกไปไหน พอดีเลย ถึงว่าหาไม่เจอ หะ หา อะไรนะ พ่อหมายความว่าอะไรคะ พ่อ ซินเดียสะดุ้งโหยงสุดตัว ผวาลุกจากเตียง มองไปทางประตูห้อง และเสียงเคาะที่ไม่มีทีท่าจะหยุดลง ค่ะ ใครคะ ร่างระหง เหลือบตามองอีธานที่ยังนอนหงายสบายใจ ทำเพียงผงกศีรษะมอง แล้วส่งยิ้มให้ ให้ผมลุกไปเปิดให้เอาไหม ไม่ เดีย เดีย เปิดสิลูก พ่อ เสียงพ่อ ตายแน่ ตายแน่ๆ อีธานลุกเดี๋ยวนี้ ไปใส่เสื้อผ้า พูดเสียงเบา แต่อีธานคิดว่าคงดังพอที่จะทำให้คนนอกประตูได้ยิน แล้วเดียไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยหรือไง หรือจะเปิดประตูทั้งแบบนี้ ซินเดียนึกขึ้นได้ ก้มลงมองตัวเอง ยังพันตัวด้วยผ้าห่มผืนหนา จึงกระชากลากผ้าห่มไปด้วย พลางตะโกน รอเดี๋ยวนะคะพ่อ เร็ว อีธาน ลุก ประโยคหลัง หันไปพูดกับคนร่างโตโดยเฉพาะ เธอรุดไปยังขอบเตียง ฉุดมือสีเข้ม ที่ยังทำท่าทีอิดออด ทั้งที่ตอนนี้กำลังหน้าสิ่วหน้าขวาน แต่อีธานลุกเดินตามซินเดียไปในที่สุด เมื่อแกล้งเธอจนพอใจ ห้ามพูดอะไร เข้าใจไหม แล้วถ้าพ่อเดียถามล่ะ เดียจะเป็นคนตอบเอง พูดก่อน เข้าใจไหม อีธานยิ้มกริ่ม มองนิ้วมือที่ชี้มาตรงหน้าเขา แล้วจึงโน้มหน้าลงมาจูบปิดปาก อืม นี่ไม่ใช่เวลามาล้อเล่น เข้าใจครับ อีธานหยิบเสื้อเชิ้ตกับกางเกงยีนตัวเดิมขึ้นสวม ไม่ทันหวีผม ซินเดียวิ่งไปประตูหน้าแล้วจึงหวีอย่างลวกๆ เดินตามออกไป สวัสดีค่ะพ่อ มาไม่บอกกันเลยนะคะ อะไรกัน ก็พ่อโทรหาตั้งหลายสาย แล้วนี่ไม่ให้พ่อกับแม่เข้าไปบ้านหรอลูก แม่ ตกใจหมดเลยค่ะ เดียไม่เห็น ซินเดียตาโตยิ้มหวาน แต่ยังเอามือทาบกรอบประตูไว้ อ้าว นี่ไม่คิดให้พ่อกับแม่เข้าบ้านจริงๆหรือไง แล้วพ่อกับแม่จะไปนอนที่ไหน นอน ใช่สิลูก แม่กับพ่อเห็นเดียหายเงียบไป เลยตัดสินใจบินมาพักผ่อนด้วยกัน บ้านหลังนี้มีสองห้องนี่นา ระหว่างที่ซินเดียยังมึนงง คนร่างโตโผล่มายืนซ้อนหลัง แล้วจับมือเธอลงจากกรอบประตู เดีย ไม่ให้คุณลุงคุณน้าเข้าบ้านล่ะ เชิญครับ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังโอบเอวเธอไว้ แล้วดันถอยห่างจากประตู เพื่อให้สองสามีภรรยาที่ยังยืนมองเขาตาเบิกกว้าง ได้เข้ามาในบ้าน เข้ามาสิครับ มีกระเป๋าอีกไหมครับ เดี๋ยวผมช่วย อีธานผละออกจากซินเดีย แล้วกระวีกระวาด ช่วยลากกระเป๋าเข้ามาในบ้าน ปิดประตูตามหลัง ฮะ ไม่คิดแนะนำตัวสักหน่อยหรือ อานนท์พ่อของซินเดียเป็นคนหาเสียงของตัวเองเจอก่อนแม่ แม้ว่าแรกจะตกใจ แต่เมื่อลอบสำรวจ ยามที่พ่อหนุ่มนั่นช่วยเอากระเป๋าเข้ามา พลันพบว่าลูกสาวเขาตาแหลมไม่เบา ผมถูกห้ามไม่ให้ตอบคำถามครับ อีธาน จันนิน แม่ของซินเดียหันมองลูกสาวทันที เมื่อเธอเอ่ยร้องเสียงสูง ทั้งทำตาขุ่นเขียวใส่ชายหนุ่มที่ยืนยิ้มกริ่ม อย่าบอกนะว่า อีธานสมิธ ประธานบริษัทคนใหม่ แม่ เออ แม่คะ คือว่า อีธานยังยืนยิ้ม ในหน้ามองซินเดีย ดูลุกลี้ลุกลน ทั้งทำหน้าเหรอรา ดูไปก็น่ารักดี
ดูไปก็น่ารักดี
อยากจูบอีกจัง
อยากจูบอีกจัง
อ้าว ว่ายังไงพ่อหนุ่ม ใช่ประธานคนใหม่อย่างที่ภรรยาผมพูดหรือเปล่า อานนท์หันไปถามอีธานเสียเอง เพราะซินเดียเอาแต่ยืนนิ่ง ที่จริงผมถูกห้ามไม่ให้พูดมากครับ แต่คงเสียมารยาทน่าดู ถ้าคุณน้าทั้งสองถามแล้วผมไม่ตอบ ครับ ผมอีธาน ประธานคนใหม่ครับ ซินเดียตาค้าง เหลียวมองอีธาน แล้วตลบกลับไปมองพ่อกับแม่ตัวเอง ที่ตอนนี้สีหน้าของคนทั้งสองคล้ายพึงพอใจ อย่างมากนี่คงวาดฝันถึงการแต่งงานแล้วใช่ไหม
อย่างมากนี่คงวาดฝันถึงการแต่งงานแล้วใช่ไหม
อีธาน เรามีเรื่องต้องคุยกัน จู่ๆซินเดียเอ่ยขึ้น แล้วดึงข้อมือของคนร่างสูงไปทางระเบียงด้านนอก ก่อนเลื่อนปิดประตู ดูให้แน่ใจว่า ท่านทั้งสองจะไม่ได้ยิน แม่ พ่อว่าคนนี้คงใช่แล้ว แม่ก็ว่าอย่างนั้น พอจำคุณจรกับคุณฟานเชนก้าได้ไหม ตอนประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อสองปีก่อน นี่อย่าบอกว่าลูกของเขานะ ใช่แล้วพ่อ เป็นลูกบุญธรรม เดี๋ยววันหลังเล่าให้ฟัง ทั้งสองคน สองสามีภรรยา ยังยืนอยู่กลางห้อง มองออกไปนอกระเบียง ที่ดูเหมือนว่า คนทั้งสองกำลังตะโกนใส่กัน จึงทำสีหน้าไม่สู้ดีนัก ไม่ ผมจะไม่ไปค้างที่อื่น จะบ้าเหรออีธาน แต่พ่อกับแม่เดียมา ท่านก็พูดแล้วว่าบ้านหลังนี้มีสองห้อง อีธาน เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะ จะนอนห้องเดียวกันได้ยังไง ไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่เมื่อเช้าเรายังเอากันอยู่เลย ผมอยู่กลางหว่างขาเดียนะ อย่าลืมสิ โอ๊ย อีธาน เราแค่ แค่ เคยวันไหนกันเท่านั้นนะ ซินเดียสะอึกขึ้น เมื่ออีธานตวัดตาดุดันมอง ก่อนหรี่แคบลง วันไนท์ อ๋อ ใช่สิ อย่างค่าขึ้นครูสิบดอล ดูท่าผมคงมีค่าแค่นั้น มา ไม่ใช่ อีธานเดี๋ยวก่อน ซินเดียคว้าข้อมือของอีธานไว้ เมื่อเขาทำท่าหันหลังกลับ แล้วพลันตกใจสุดตัว อีธานตวัดพลิกข้อมือ จนเป็นเธอเอง เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ ถูกจับข้อมือเสียเอง แล้วโดนดึงเข้าหา อีธานมองสาวตรงหน้ามาสักพักแล้ว แม้ว่าดูไป เธอจะน่ารักดี ยามดวงหน้าหวานจืดเจือน ร้อนรน บางคราวแดงกร่ำ ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปในทรวงอก พลันจี๊ดแปรพิกล ยิ่งคำว่า one night stand ออกจากปากกระจับ ยิ่งทำให้เขาหงุดหงิดและหน่วงหนึบ
ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องฟังนิยายรักพริมริน